9 อันดับพันธมิตรในเรื่องวันพีซที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายแน่นอนแหละครับว่าในเรื่องวันพีชนะครับมันจะมีโจรสลัดน้อยใหญ่มากมายเลยแล้วก็จะมีการร่วมมือกันนะครับของเหล่าพันธมิตรซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีการหักหลังกันต่อนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พูดกันมาต่อมาแต่แน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับในประเทศวาโนะมันจะมีพันธมิตรนะครับในการร่วมต่อสู้กันนะครับเพื่อปะทะกับไคโดฝั่งไคโดก็มีพันธมิตรนะครับถ้าอย่างนั้นผมเลยคิดว่าเรามาจัดอันดับกันดีกว่า 9 อันดับนะครับพันธมิตรสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีซนะครับจะมีใครกันบ้างหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยอย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยล่ะโอเคเพื่อไม่เสียเวลางั้นเรานะครับไปรับชมกันดีกว่าว่า 9 อันดับจะมีอันดับไหนที่คุณนะครับเคยชื่นชอบบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่อันดับที่ 9สำหรับพันธมิตรการแหกคุกอิมเพลดาวสำหรับพันธมิตรเฉพาะกิจปฏิบัติการแหกคุกอิมเพลดาวคุกนรกนะครับที่ไม่ว่าใครนะครับก็ต้องการที่จะหนีมันออกมาโดยนับได้ว่าเป็นการแหกคุกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องวันพีซนะครับโดยต้นเหตุก็มาจากหมวกฟางลูฟี่นั่นแหละในการนะครับที่เขาเนี่ยแอบลอบเข้าไปเพื่อต้องการช่วยเอสนะครับหมัดอัคคีในการที่ว่าจะช่วยเขาออกมาซึ่งเอสนะครับก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเขาแต่เนื่องจากว่านะครับลูฟี่เนี่ยไม่สามารถไปช่วยเอสได้ทันจึงทำให้เขานะครับก็ต้องแหกคุกออกมาคือจริงๆแล้วถอยช่วยทันยังไงก็ต้องแหกออกมาเนาะก็คงจะไม่ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับจึงทำให้เกิดนะครับการแหกคุกครั้งยิ่งใหญ่นะครับร่วมด้วยนะครับบุคคลสำคัญในเรื่องมากมายเลยในการแหกคุกออกมาไม่ว่าจะเป็นอีวานคอฟนะครับหรือว่าจินเบนะครับคอกโคไดนะครับมิสเตอร์วันนะครับหรือใครก็แล้วแต่มากมายในการร่วมมือกันนะครับในการแหกคุกออกมาซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการแหกคุกครั้งยิ่งใหญ่เป็นการร่วมมือกันนะครับของสุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดน้อยใหญ่แค่ไหนนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งนะครับของคณะปฏิวัติก็ร่วมมือนะครับในการที่ว่าจะแหกคุกครั้งนี้ออกมาจึงทำให้นะครับการแหกคุกครั้งนี้ก็เป็นการแหกคุกครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับและก็การรวมตัวกันนะครับของเหล่าวายร้ายในเรื่องวันพีชมาต่อที่พันธมิตรกลุ่มที่2นะครับพันธมิตรนะครับกลุ่มหมวกฟางกับไฟเออร์แทงพันธมิตรเฉพาะกิจในการโค่นล้มงานเลี้ยงน้ำชาที่เกาะโฮเค้กแน่นอนแหละครับว่านะครับพันธมิตรครั้งนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนะครับก็มาไม่ครบเนื่องจากว่าต้องแบ่งกำลังบางส่วนไปที่ประเทศวาโนะนะครับจึงทำให้บางส่วนเท่านั้นที่มาที่นี่เพื่อช่วยเหลือซันจิเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำเร็จตามเป้าหมายแล้วนะครับจึงทำให้พันธสัญญาในการเป็นพันธมิตรกันระหว่างกลุ่มหมวกฟางกับไฟเออร์แทงนะครับก็ทำการยุติลงในทันทีนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายนะครับหนีออกไปก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่แบบว่าอยู่กันได้เพียงแค่แป๊บเดียวก็แต่ก็ถือได้ว่านะครับเป็นพันธมิตรที่สุดแข็งแกร่งเลยนี่ถ้าหากกลุ่มหมวกฟางนะครับอยู่กันครบนะฮะแน่นอนแหละครับว่าก็คงจะแข็งแกร่งกว่านี้มากมายเลยล่ะมาต่อที่อันดับที่7นะครับพันธมิตรนะครับของ3กลุ่มนะครับ11ซุปเปอร์โนวาก็คือฮอกกินคิดแล้วก็อาปู 3ใบเถา3เกลอกลุ่มโจรสลัดนะครับที่รวมตัวกันมาเนี่ยเพื่อต้องการไปโค่นล้มนะครับกลุ่มโจรสลัดของผมแดงแชงคูดแต่เพราะด้วยความซวยนะครับแล้วก็มีหนอนบ่อนไส้นะครับอย่างอาปูจึงทำให้นะครับถูกไคโดนะครับมาดักกลางทางและพวกเขานะครับก็พ่ายแพ้กับไคโดไปนะครับทางด้านอาปูเนี่ยที่เป็นแบบว่าคนหักหลังนะครับก็อยู่กับฝั่งไคโดอยู่แล้วส่วนทางด้านฮอกกินนะครับก็ต้องยอมแต่โดยดีแต่ทางด้านคิดนะครับพี่แกเนี่ยก็แบบเป็นสายแข็งๆนะครับไม่ยอมในการพ่ายแพ้อยู่แล้วจึงทำการสู้และเขานะครับก็พ่ายแพ้ไคโดไปอย่างย่อยยับนะครับแล้วก็ถูกจับเข้าคุกไปอย่างสบายๆเลยนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันนี้พี่แกนะครับก็สามารถแหกคุกออกมาได้และพร้อมนะครับที่จะสู้กับไคโดใหม่นะครับครั้งนี้ก็คงจะไม่ยอมอย่างแน่นอนแต่เราก็ต้องไปรอลุ้นดูแหละครับว่าจะสามารถต่อกรนะครับกับไคโดผู้ที่เป็น4จักรพรรดิได้มากน้อยมากแค่ไหนมาต่อที่อันดับที่6นะฮะพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางนะครับกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดพันธมิตรนะครับของ2กัปตันคู่จิ้นนะครับลูฟี่กับลอนะครับที่เรียกได้ว่านะครับก็เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่พังฮาซาร์ดแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้แน่นอนแหละครับว่าเรื่องเนี่ยจากแรกๆนะครับมันดูจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ไปๆมาๆแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่มันใหญ่มากเลยจากการที่ว่าลอตอนแรกนะครับต้องการทำลายนะครับโรงงานสมายที่มีโดฟามิงโก้นะครับเป็นคนคอยดูแลอยู่นะครับเพื่อต้องการแบบว่าโดฟามิงโก้นะครับผิดใจกับไคโดและไคโดนะครับทำการฆ่าโดฟามิงโก้นะครับแต่ไปๆมาๆแล้วนะครับพวกเขานะครับก็ต้องต่อกรนะครับกับโดฟามิงโก้เองและลามไปถึงนะครับที่จะต้องไปปะทะกับไคโดในประเทศวาโนะอีกแน่นอนแหละครับว่าทั้ง2กลุ่มนี้นะครับกลายเป็นกลุ่มโจรสลัดที่แบบแน่นแฟ้นกันเลยนะครับแถมลูฟี่กับลอนะครับ2กัปตันนะครับยังเป็นคนจากตระกูลดีอีกด้วยนะครับซึ่งเจตจำนงของดีเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ทั้ง2คนนะครับในการร่วมมือกันนะครับทำตามเจตนารมณ์นะครับของตระกูลดีนะครับที่มีชื่อของพวกเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ด้วยและมาต่อที่อันดับที่ 5 กองกำลังพันธมิตรโจรสลัดหมวกฟางมิงหมาแมวนินจาแล้วก็ซามูไรถ้าแข่งเรื่องความหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็ชื่อยาวที่สุดแล้วพันธมิตรนี้เนี่ยก็คงจะเป็นอันดับที่ 1 ไปแล้วนะครับโอ้โหมันจะยาวไปไหนเนี่ยสำหรับชื่อสำหรับพันธมิตรเฉพาะกิจนี้เป็นพันธมิตรที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนะครับกอบกู้ประเทศวาโนะโดยจะมี 2 กลุ่มโจรสลัดใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ร่วมมือกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วอีกทั้งยังมีนะครับเหล่าเผ่ามิงนะครับที่มีอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิเป็นผู้นำนะครับซึ่งเผ่ามิงก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับกว่ามนุษย์ปกติอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะมีเหล่าซามูไรนะครับของประเทศวาโนะโดยนำโดย9ปลอกดาบแดงนะครับอย่างคิเนมอนและเหล่ายากุซ่าทั้งหลายนะครับที่ไปรวบรวมกันมานะครับแล้วก็จะมีนินจาอีกนะครับที่มีความสามารถหลากหลายนะครับเล่นเอาแบบว่าพวกลูฟี่เนี่ยตื่นเต้นในความสามารถนินจาของเขาก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการรวบรวมนะครับของกลุ่มบ้องบ้องเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็มีความเก่งกาจมากมายเลยแหละครับในการที่จะไปต่อกรกับไคโดนะครับเพื่อยึดประเทศวาโนะนี้นะครับกลับคืนมานะครับของเจ้าของประเทศคนเดิมและมาต่อที่อันดับที่ 4สำหรับพันธมิตรของกลุ่ม7เทพโจรสลัดก็เรียกได้ว่านะครับก็เป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับแล้วก็ขาดความสามัคคีมากๆเลยนะครับก็คือเป็นการรวบรวมเหล่า7โจรสลัดนะครับผู้แข็งแกร่งนะครับรัฐบาลโลกเนี่ยก็เชื้อเชิญขึ้นมานะครับในการมาเป็น7เทพโจรสลัด ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน3ขั้วอำนาจของโลกเลยนะครับในยุคสมัยหนึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้7เทพโจรสลัดนะครับจะถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หากถ้าเรานะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับเหล่า7เทพโจรสลัดเนี่ยก็จะมีตัวเทพๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโดฟลามิงโกนะครับที่มีความสามารถหลากหลายแถมความชั่วร้ายอีกนะครับหรือจะเป็นโมเรียนะครับที่เรียกได้ว่านะครับมีความสามารถสุดแข็งแกร่งหรือนักดาบอันดับ 1ของโลกนะครับอย่างชายตาเหี่ยวนะครับอย่างมีฮอคนะครับก็เรียกได้ว่านะครับมีตัวเด่นๆมากมายเลยและจะมีบาโทโลมิวคูมาอีกนะครับโอ้โหกับความสามารถปุ่มเนื้อของเขาเป็นอะไรที่มันสุดยอดหรือจะเป็นนะฮะโบอาแฮนค็อกนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังแทบไม่ได้เห็นฝีมือของเธอแบบแจ่มแจ้งชัดเจนสักเท่าไหร่แต่นะครับในเรื่องมีการระบุถึงความสามารถของเธอเนี่ยที่มันเก่งมากๆเลยนะครับก็คงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรที่พวกเรานะครับจะจัดเขาไว้นะครับเป็นอันดับที่4นะครับสำหรับความสามารถของ7เทพโจรสลัดที่เป็น3ขั้วอำนาจใหญ่ของโลกนะครับ3ขั้วอำนาจใหญ่ก็จะมีทั้งรัฐบาลโลกนะครับมี4จักรพรรดิแล้วก็7เทพโจรสลัดและมาต่อที่อันดับที่3นะฮะพันธมิตรของกลุ่มหนวดขาวกลุ่มโจรสลัดยุคเก่านะครับที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็เป็น4จักรพรรดิถึงแม้ว่าในสงครามมารินฟอร์ดนะครับกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับจะทำการแตกสลายลงไปแต่หากเรานะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับความสามารถของกลุ่มนี้และเหล่าพันธมิตรนะครับทั้ง43พันธมิตรนะครับที่เข้าร่วมในสงครามมารินฟอร์ดเราเห็นได้เลยแหละครับว่ามันเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยด้วยกลุ่มคนหนวดขาวนะครับก็จะมีผู้นำนะครับเป็นหน่วยรบเนี่ยทั้งหมด16หน่วยด้วยกันและพวกเขานะครับก็ยังมีนะครับเหล่าพันธมิตรทั้งหมด43พันธมิตรด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันไปความสามารถของเขานะครับสามารถบุกนะครับที่มารินฟอร์ดได้นะครับหากไม่โดนโกงนะครับหรือว่าไม่ได้ด้วยความแก่ของหนวดขาวนะครับพวกเขาก็อาจจะสามารถชนะสงครามครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะครับคิดดูแล้วกันว่าจะต้องปะทะนะครับกับเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดบ้างเอ่ยนะครับเหล่าทหารเรือสุดแข็งแกร่งนะครับเป็นอะไรที่มันยากมากๆในการที่จะต่อกรนะครับแต่ว่าหนวดขาวสามารถยืนหยัดในการต่อสู้และสามารถยื้อชีวิตนะครับของคนหลายๆคนนะครับเพื่อให้หนีรอดกลับไปได้ถึงแม้ว่าเขานะครับหนวดขาวกับเอสนะครับจะต้องเสียชีวิตไปแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ทำให้เราได้ทราบนะครับว่าความสามารถของสี่จักรพรรดิเนี่ยมันแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสี่จักรพรรดิยุคเก่าแต่ความเก่งกาจของเขานะครับเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดาเลยล่ะสำหรับสี่จักรพรรดิอย่างหนวดขาวและมาต่อที่อันดับที่2นะครับสำหรับพันธมิตรของสี่จักรพรรดินะครับอย่างบิ๊กมัมกับไคโดเป็นการร่วมมือกันนะครับของแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่นะครับแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับกับพ่อใหญ่ไคโดนะครับโดยทั้งสองคนเคยเป็นนะครับโจรสลัดในกลุ่มเดียวมาก่อนนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดร็อกโดยสาเหตุนะครับที่มันเป็นเหตุการณ์บานปลายเลยก็คือนะครับเนื่องจากว่าลูฟี่เนี่ยได้ไปบุกชิงตัวนะครับซันจิมาที่เกาะโฮเค้กนะครับจึงทำให้นะครับบิ๊กมัมก็ไม่พอใจในเรื่องนี้จึงทำการบุกมาประเทศวาโนนะครับเพื่อจัดการนะครับกับกลุ่มหมวกฟางแต่แน่นอนแหละครับว่าเมื่อต้องมาเจอกับไคโดแล้วทั้งสองคนนี้นะครับจึงทำการร่วมมือกันนะครับในการที่ว่าจะมาแบบเป็นพันธมิตรกันโดยตอนแรกเนี่ยก็สู้กันทั้งหมดนะครับ12 ชั่วโมงแต่ก็ไม่สามารถตัดสินแพ้ชนะได้ไปไป มานะครับทั้งสองคนก็ชวนกันกินเหล้ากันนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการรวมตัวกันนะครับของ4จักรพรรดิเนี่ยเป็นอะไรที่มันแบบสุดแข็งแกร่งมากเลยนะครับเพราะตอนแรกเลยเนี่ยกลุ่มของไคโดก็แข็งแกร่งโคตรๆแล้วเกินกว่าที่พวกลูฟี่นะครับจะปะทะได้แต่มีกลุ่มของบิ๊กมัมนะครับมาเข้าร่วมอีกจึงทำให้ตอนนี้นะครับ4จักรพรรดิมารวมตัวกันนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันยากลำบากเสียเหลือเกินนะครับที่จะทำให้พวกลูฟี่นะครับจะมาปะทะอะไรกับเขาพวกนี้ได้เพราะว่าก็ถือได้ว่านะครับเป็น2กลุ่มที่ยิ่งใหญ่ของยุคนะครับในการมารวมตัวกันในการที่จะมาต่อสู้และมาต่อที่อันดับที่ 1สำหรับพันธมิตรนะครับทหารเรือกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์โดยเป็นการรวมตัวกันนะครับของโจรสลัดกับทหารเรือนะครับแบบลับๆนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่เนื่องจากว่านะครับสมัยก่อนเลยเนี่ยมันจะมีกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีซนะครับแน่นอนแหละว่ารัฐบาลโลกนะครับไม่สามารถจัดการได้เพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นจึงต้องร่วมมือนะครับกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่นะครับระหว่าง2ฝั่งซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้นะครับฝั่งรัฐบาลนะครับก็เป็นฝ่ายที่ชนะไปโดยในช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงพีคๆเลยนะครับของโรเจอร์กับการ์ปนะครับในความสามารถของพวกเขานะครับสามารถจัดการกลุ่มโจรสลัดร็อกได้นะครับซึ่งในตอนนั้นกลุ่มโจรสลัดร็อกเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วว่ามันยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะว่าในกลุ่มนะครับก็มีทั้งราชสีห์ทองคำชิกินะครับมีไคโดมีบิ๊กมัมนะครับแล้วก็มีคนมากมายเลยนะครับที่เป็นบุคคลสำคัญในปัจจุบันนี้ลืมบอกไปนะครับมีหนวดขาวด้วยแน่นอนแหละครับว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับก็มีทั้งความสามารถความเก่งกาจทั้งหมดเลยแต่ว่านะครับการรวมตัวกันนะครับของ2พันธมิตรนี้สามารถจัดการได้ก็นับได้ว่าน่าจะเป็นพันธมิตรที่มันแข็งแกร่งที่สุดแล้วที่มีการรวมตัวกันในเรื่องวันพีชก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น9พันธมิตรที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องวันพีชนะครับแน่นอนแหละครับว่าบางทีแล้วอันดับอาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับก็ทุกคนก็ลองคอมเมนต์แล้วกันว่า3อันดับแรกของทุกคนนะครับคิดว่านะครับเป็นอันไหนกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาละกันแน่นอนแหละครับว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลากดแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะหากคุณไม่กดกระดิ่งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ